สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านกับผม Pluto นั่นเองและวันนี้ท่านอยู่กับผมในเกม AvatarStar Thailand นั่นเองเนี่ยซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำสายอาชีพที่ผมเล่นอยู่ นั่นก็คือ Guardian สายธนูบูแหลกแหกกระเจิงนั่นเองนะฮะก็คือเป็น Guardian สายบูนั่นแหละนะหลายๆคนก็เอา Guardian ไปเล่นสาย sup นะแต่ผมเอามาเล่นสายบูนะครับโดยอาวุธที่ผมใช้ก็จะเป็น ปืนกล2กระบอกนะฮะแล้วก็ธนูอีก1กระบอกนั่นเองนะครับส่วน skill ที่อัพเนี่ยก็จะเห็นตามนี้ครับมี Arrow Shower Accelerate Heal Battlefield ขั้น1นะ Healing Beacon ขั้น1นะโดยเลเวลผมอยู่ที่เลเวล23นะครับยังไม่ตันนั่นเองนะฮะส่วนการ์ดที่ผมใส่เนี่ยก็จะเป็น Defense 4 แล้วก็ Vit 30 นะครับ ก็ไม่ขออธิบายอะไรมากนะเดี๋ยวเราจะไปอธิบายในเกมแล้วกันนะเพื่อให้สะดวกต่อการอธิบายดีกว่าครับ skill ที่ผมอัพเนี่ยส่วนใหญ่เป็น skill ที่พึ่งต่อการฆ่าหมดเลย นะครับส่วน skill Healing กับ Battlefield Heal เนี่ยเอาไว้ Survival หรือการใช้เอาตัวรอดนะครับโดยที่ผมกะว่าจะอัพ Healing Beacon ต่อนะไม่ก็ Battlefield Heal กำลังตัดสินใจอยู่หรือว่าอาจจะไปครึ่งๆก็ได้นะครับเดี๋ยวดูอีกทีละกัน นะฮะเดี๋ยวเราจะมาโชว์กันก่อนว่าสายนี้โหดยังไงนะฮะ โอเค ไปฮะ โดยผมเล่นเป็นเน้นธนูเป็นหลักนะครับเพราะว่าผมชอบธนูโอ้นี่พวกสายธนูมันจะยิงธนูรัวนะฮะ นี่ลองดู ประมาณนี้นะจ๊ะ มีสไนสอยอยู่ นะ แนะนำว่าถ้าเล่นสายนี้อย่าเล่นระยะไกลนะให้เล่นระยะกลางหรือใกล้ฮะแต่ว่าใกล้มากก็ไม่ดีจะโดนมีดฟันเอา นี่อย่างไอคนเนี้ยกำลังเล็งจะเอามีดฟันอยู่นี่ยิงธนูให้ติดตัวเยอะๆฮะแล้วก็มันก็จะระเบิดแบบตายไปเลยนะสำหรับใครที่ดู part 4ก็จะรู้นะครับว่าผมเล่น แบบไหนนะ part 4นี่สั้นมากนะครับเพียงแค่โชว์ว่าคนไทยบินได้นะจ๊ะ ก็เป็น moment ที่ผมชอบที่สุดสำหรับเกมนี้นะ เป็น moment ที่ทำให้ผมชอบ skill Arrow Shower นะส่วน skill Accelerate Heal เนี่ยเมื่อเรายิงศัตรูเนี่ยมันจะติดเหมือนเป็นควันม่วงๆนะฮะ ก็คือทำให้ศัตรูติดสถานะอ่อนแอนั่นเอง นะครับสถานะอ่อนแอคืออะไรก็คือเป็นสถานะที่ลด defense ของศัตรูนั่นเองโดยขั้นสูงสุดเนี่ย จะมีโอกาสติดอยู่ที่ 20% เป็นระยะเวลา 5 วินาทีนะฮะ ก็ถามว่าดีไหมเหรอ ก็ทำให้คุณยิงแรงขึ้นเกือบ2เท่าเลยนะฮะ ตอนยิงเนี่ยก็200 300ประมาณเนี้ยแต่พอ ติดไอเนี่ย Accelerate Heal เนี่ย คุณจะยิงได้แรงขึ้นประมาณ400อะฮะ นี่ยังไม่นับคีนะถ้าติดคีก็ ปาไปสัก700นะฮะ เอายิงโดนเพื่อนตัวเอง อะไร ได้แต่ช่วยนะเนี่ยดูดิแต่สกอร์ผมเยอะนะเพราะว่าผม ยิงไปเยอะนะฮะแต่ว่าไม่ได้ฆ่าเอง มันเป็นเรื่องปกติฮะเกมนี้ไม่จำเป็นต้องฆ่าเองก็ได้ชงให้เพื่อนก็หล่อแล้ว นะ เนี่ย ยิงถ้าติดคีก็ดอกละ400แบบไม่ติดออนแอร์นะถ้าติดออนแอร์ก็แรง แรงขึ้นมาอีกนะฮะ สำหรับธนู Arrow Shower เนี่ย ขั้นสูงสุดเนี่ยจะยิงที่6ดอกนะฮะ ก็คือยิงมากสุด6ดอกอย่างที่เห็นนะ เนี่ยอย่างเงี้ยปึ๊บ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 นะ แล้วความแรงของ Arrow Shower จะขึ้นอยู่กับธนูที่เราใส่นะครับยิ่งถ้าเราใส่ธนูแรง Arrow Shower ก็ยิ่งแรงตามประมาณนั้นนะเอาเป็นว่า skill มันขึ้นอยู่กับที่ item เรานั่นแหละฮะ โอ้ย skill หากินของสายอาชีพ Guardian เนี่ยจะเป็น Accelerate Heal นะครับไม่ว่าสายไหนก็ควรจะอัพ นะจะ สาย support หรือว่าสายบู๊ก็ควรจะอัพไว้นะครับเพราะมันช่วยให้ เข้าไงอ่ะแบบ ยิงแล้วติดสถานะอ่อนแอเพื่อนก็ยิงแรงตามไปด้วยเพราะว่ามันลด defense ของฝ่ายศัตรูนั่นเองเนี่ย โอเคประมาณนี้อันนี้ก็ตายแล้ว bye bye นี่อย่างนี้เลย สายบู๊จะดีอย่างนี้ฮะถ้าแบบ ไม่ใช่สายธนูถ้าสายธนูแบบผมถ้าเกิดยิงธนูตายถ้าโดนธนูหลายๆเม็ดแล้วอ่ะให้สันนิษฐานว่าตายไปแล้วนะครับก็ไม่ต้องไปเหนื่อยยิงนะ คือมันตายอยู่แล้วอ่ะมันตายก็คือตายอ่ะ เพราะว่า damage ธนูผมประมาณ500นะอย่างต่ำนะครับอย่างมากก็600แต่บางคนมันใส่กัน damage นะมันก็เลยเหลือ500กว่า นะ สายอาชีพนี้อาจจะแพ้มีดไหม ก็ทุกสายอาชีพเลยฮะมันไม่อยากให้ใครเข้าใกล้หรอกนะถามว่าทำไมผมไม่เล่นลูกซองลูกซองหวังผลละเขาเรียกอะไรเป็นปืนที่หวังผลได้ยากที่สุดในเกมนี้เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่ามันต้องเข้าระยะใกล้แล้ว คุณคิดว่าคุณเข้าระยะใกล้คุณจะไม่โดนมีดเหรอฮะ ถ้าคุณไปเจอล็อกเกอร์คุณก็โดน โล่ฟาดหน้าเอาแล้วมันยังไงอ่ะมันคุ้มเหรอมันก็ไม่คุ้มนะฮะ อะไรโอ้ลุมจังเลย นะ ก็มันแต่ว่าสายบู๊อย่างผมเนี่ยจะ ความเขาเรียกนะ skill การเอาตัวรอดจะต่ำกว่าชาวบ้านนะเพราะว่าไปลงที่ Arrow Shower ซะส่วนใหญ่แต่ว่าโดนก็จะตายแบบนี้ฮะอู้ยบินไม่ตาย เกือบตายเกือบตายไม่ฆ่าให้ตายเลยโอเคสังหารได้ ก็ แล้วทำไมถึงเล่นล่ะก็สายนี้ไม่ค่อยเป็นที่นิยมนะ ก็กำลังจะพูดว่าสายนี้ไม่เป็นที่นิยมนะครับแต่ทำไมผมถึงเล่นเพราะว่าผมชอบธนูนะเอาไงมันเป็นความชอบส่วนตัวนั่นแหละตัวผมอ่ะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ล้อเล่นนะฮะก็เพราะว่าธนูเนี่ยสามารถ ยิงตัวที่แคมป์ให้ตายได้โดยที่เราไม่ต้องไป เสียเวลายิงปิ้ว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 เนี่ยก็แบบยิงให้ปักตัวแล้วก็เมินมันไปเลยนะ เอาง่ายๆฆ่ามันในระยะสั้นๆได้นั่นแหละฮะ โอ้ยโดนลุมนี้ไม่ไหวนะฮะมีดบวก17ซะด้วย โอ้ถือว่าเป็นอะไรที่ โหดร้ายโหดร้ายนะ ไม่ค่อยชอบเลยพวก นี่เลยอะไรอะไร อะไรเราตายไปซะ ตัวที่ติดสถานะอ่อนแอแล้วโดน Arrow Shower ผมไปด้วยเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่านะเจ็บปวดรวดร้าวนะฮะนี่ตายได้เลยนะอย่างเงี้ย เห็นปะ ผมโดน Arrow Shower ไปตั้ง 4-5 เม็ดนะเมื่อกี้เหลือเลือดตั้ง400ฮะ ไหนเราจะยิงตอนมันลอยอีกไหนเราจะยิงตอนที่เรายิง Arrow Shower อีกยังไงก็คือตายครับถ้าโดนเยอะแล้วแต่ว่าสายนี้ไม่นิยมเพราะว่าจากที่ผมเห็นคนจะไปเน้น heal นะ Battlefield Heal กับ Healing Beacon ให้เต็มแล้วก็ลง Accelerate Heal นะเพราะว่าเน้นการเอาตัวรอดดีกว่านะ ฆ่าเยอะตายน้อยดีกว่าอะไรเงี้ยแบบอยู่นานฆ่าเยอะอะไรเงี้ยเน้น Kill Death แต่เกมนี้ยังไม่มี Kill Death นะผมดูแล้ว นะไปดูแล้วไม่มี Kill Death นะจ๊ะ มีแต่ คิวมากสุดยังไงอะไรเงี้ย นะบินโดนธนูฮะ โดนธนูก็บินเป็นเรื่องปกตินะ ไหนไหน มา สำหรับ ผมกำลังชั่งใจอยู่ว่าจะอัพ Battlefield Heal หรือว่า Healing Beacon ดีเพราะว่ามันดีคนละแบบสำหรับ Battlefield Heal เนี่ย จะดีในตอนที่เราอยู่ในระหว่างปะทะนะครับแต่ Healing Beacon เนี่ยเหมาะกับการแคมป์หรือการเล่นโหมดธงนั่นเอง นะ สายอาชีพ Guardian เนี่ยเป็นสายอาชีพที่ผมคิดว่าเก็บแต้มได้ง่ายสุดนะครับโดยเฉพาะโหมด ยึดพื้นที่นะครับเพราะว่า มันยังไงดีอะ มันแค่วาง beacon อ่ะมันก็ได้แต้มเรื่อยๆแล้วนะครับมันง่ายนั่นเองนะไม่ต้องอะไรมากเลย อยู่หลังกล่องเหรอฮะ นี่เลยมันหายตัวกิ้งๆอยู่นะ เดี๋ยวผมไอ้นี่โปรปะวะไม่วิ่งเร็วจัง โอ้เจอโปรฮะ แย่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  คนเรานี่มัน นะ กากจริงๆนะ เอาเป็นว่าพวกนี้เขาก็เล่นเกมตามภาษาเขาแหละฮะเราก็ไม่ว่าเขาไม่ได้นะ แต่มันก็ควรมีจิตสำนึกอะเนาะ มา ก็อยากจะรณรงค์นะครับว่าเล่นเกมก็ เลิกใช้เลยครับโปรแกรมช่วยเล่นเนี่ยมันไม่ได้ทำให้คุณ ดูแบบเก่งขึ้นหรืออะไรคุณอาจจะสะใจเวลาที่คนฆ่าชาวบ้านเขาได้นะ แต่ มันก็ยังไงอะ งั้นน่ะ ดูดิ แม่งยิงรัวเกินน่ะยิงเร็วด้วยโอ้ย ผมก็เพิ่งเคยเจอโปรครั้งแรกนะก็รู้สึกว่าไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับสกอร์อาจจะดูกากๆหน่อยนี่เลย ไอเนี่ยตายแล้วตายเตรียมตัวตาย บินนะ เพราะผมชอบนะ moment เกมนี้มันฮาดีอ่ะเนี่ยไอพวกซ่อนๆเนี้ยเนี่ยยิงไปดิ นี่เนี่ยยิงไป เนี่ยตายแล้ว เยอะแยะว่ะ โห เกลียดสายมีดที่สุดแล้วครับแม่ง คือแม่งเข้าใกล้ได้ปุ๊บแม่งฟันแค่ 2-3 ทีเราตายแล้วนะ ไปไหนแล้วล่ะ ตายไปแล้ว โดนเพื่อนหลอยไปฮะ โอเค ตอนนี้แต้มฝั่งเราก็กำลังนำอยู่นะ ฝั่งนู้นไก่เยอะฮะ โอเค มาสู้กันดีกว่า ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีคนมานะ เนี่ยอันนี้ตายแล้วนะ เดี๋ยวดูคนไทยบินได้ฮะ โอ้โอเค ประมาณนี้ครับ Arrow Shower มันจะมีประโยชน์ประมาณนี้นะสำหรับคนที่อยากจะเล่นสายเดียวกับผมนะ ก็จำไว้ว่ายิงธนูให้แม่นไว้ก่อนนะ ถ้าธนูไม่แม่นหรือคุณไม่ชอบธนูจริงๆนี่ก็อย่าเล่นเลยฮะ ไปเล่นสายปืนกล3กระบอกยังรุ่งกว่าเลยฮะ อย่าง ผมไป ดูมาพวกที่ขึ้นแรงค์ MVP อันดับหนึ่งเนี่ย เขาเล่นสาย ผสมนะครับ ก็คือเอา Healing Beacon กับ Heal เนี่ยเต็มก่อนขั้น 5 แล้วไปอัพ แล้วก็ไปอัพ Accelerate Heal 5 นะครับ โดยที่เขาก็ยิงปืนกลอย่างเดียวนั่นแหละ ได้ MVP เยอะมาก น่ากลัวมากพวกนี้นะ ฝีมือด้วยนะ ต้องเน้นฝีมือด้วยนะ ไม่ใช่ว่า skill ดีก็จะเล่นดีไปด้วยนะ เอาเป็นว่าพยายามเลือก skill มาให้มันเข้ากับตัวเราเอง ที่สุดดีกว่า นะครับ อย่างคนเล่น Error เนี่ยก็เล่น Guardian เหมือนกับผมนะฮะ ก็ น่าจะเป็นสาย Healing Beacon กับ Heal นะ ดูแล้วตายซะ เบื่อจริงเลยพวกโปรเนี่ย นึกว่าโปรแล้วทำทีมชนะนะ เปล่าทำทีมล่มนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปโชว์ให้ดูครับว่าพวกแรงค์สูงๆเนี่ยเขาใช้อะไรกันบ้าง นะฮะ โอเค รอจบตานี้นะ ว้า โอเค เปิด ผมชอบเปิดใบกลางที่สุดนะ ไม่รู้เป็นไรนะ รู้สึกเรื่องง่ายดีไม่ต้ององเอ็นไปทางไหนนะ โอเค เราไปดูที่อันดับ1 MVP นะ ก็จะมีคนนี้ติดอยู่เหมือนกันนะฮะ ดูอย่างคนนี้เฟอร์กิตผมเจอบ่อยๆนะคนนี้เล่นแบบยึดธงนะครับ เป็นคนที่ฆ่าเยอะมากครับ แล้วเล่นเพียงแค่157 ตา ผมเล่น 72 ตา ก็ประมาณเกือบครึ่งหนึ่งของเขา ผมฆ่าไปเกือบ 2,000 คนนะครับ เมื่อเทียบอัตราส่วนของเขาแล้ว พอๆกันนะ แต่ว่าเขาเยอะกว่านะครับ หรือผมอาจจะแซงเขาก็ได้เมื่อตอนผมมีของเหมือนๆกันนะ ก็พอๆกันนะฮะ ดูอย่างการ์ดที่เขาใส่ก็จะเป็น defense หมดเลยนะครับ ถามว่า defense ได้ยังไง defense เนี่ยไม่ใช่ลดตาม ที่เป็นบวกนะ แต่ว่าลดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ดูอย่างของผม นี่ เพียงแค่ 80 นะ ลดไป 10% ก็ถือว่าลดเยอะแล้วนะครับ เอาไปพูดถึงเรื่องของพวกเก่งๆกันก่อนนะ skill อย่างคนนี้เขาจะอัพผสมรวมกันหมดมีทุก skill นะมี heal ขั้นหนึ่งฮะเพราะว่า heal ถามว่าทำไมเขาอัพขั้นหนึ่งจากที่ผมคิดนะเพราะว่า heal ที่ขั้นหนึ่งเนี่ยมีความแรงที่600ถือว่าเยอะพอสมควรแล้วกับการที่จะใช้เพราะว่าตอนเราเล่นๆเนี่ยบางทีเราก็ heal เกินนะบางทีเราก็ heal แบบ ไม่คุ้มอ่ะคือไม่คุ้มกับค่า skill ที่มันให้มานะเขาก็เลยอัพแค่หนึ่งอย่างที่ผมคิดนะส่วน Shockwave เนี่ย skill ผลักออกนั้นหรือดีดให้ศัตรูกับเพื่อนเนี่ยกระเด็นออกไปนะเหมาะกับการเล่นยึดธงมากๆเพราะว่าเวลามีใครเป็นนัวๆตรงที่ยึดไม่ยึดธงยึดพื้นที่นะครับก็จะทำให้กระเด็นออกหมดเลยนะก็ทำให้แบบไอ้เหี้ยมึงไม่ได้กูไม่ได้วะผลักแม่งออกหมดเลยอะไรเงี้ยนะ Arrow Shower ขั้น3นะครับเพราะว่า เหมือนว่าเขาอัพมาแบบแต้มเหลืออะไรเงี้ยเพราะว่าเขาอัพ Healing Beacon 5 กับ Accelerate Heal 5 Healing Beacon เนี่ยเป็น skill ที่ใช้หากินในโหมดยึดพื้นที่ได้ดีที่สุดเพราะว่าเวลาที่วางไปเนี่ยแล้วเพื่อน มาเหยียบเนี่ยก็จะได้เลือดใช่ไหมแล้วก็ เราก็จะได้แต้มด้วยเพราะฉะนั้นมันเหมือนเป็นการได้แต้มเยอะเยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆเขาเลยได้มันMVP นะครับเพราะว่าอย่างเงี้ยสาย Guardian ถึงได้ ชื่อว่าเป็นสายที่เก็บ MVP ได้ง่ายที่สุดเท่าที่ผมคิดมาประมาณนี้ Accelerate Heal ก็ยิงๆแล้วมันติด on air เป็น skill ที่ผมคิดว่าเป็น skill หากิน อันดับ 2 ของ Guardian ฮะ โอเคไปดูที่อุปกรณ์ครับเขาใช้เป็น Victory Omen เนเต้ Omen 2อันเลยเหรอ โอ้ Omen บวกกับไม่บวกนะฮะถามว่า Victory Omen ดียังไงปืนกลนี้เป็นปืนกลที่แรงที่สุด นะครับคือมันมีซีรีส์ของมันมี3ปืนใช่ไหมมันก็จะมีปืนกลที่เน้นยิงเร็วเน้นกลางๆแล้วก็เน้นยิงแรงนะครับก็ไอ้พวกยิงเร็วเนี่ยมันจะยิงแม่นแล้วก็ยิงเร็วกระสุนเยอะนะส่วนพวกยิงแรงเนี่ยกระสุนจะน้อยแม่นยำต่ำอัตรายิงก็จะต่ำนั่นเองนะครับแต่ว่ามันแรงเข้าใจไหมคือความแรงเนี่ยต้องมาก่อน นะครับแล้วก็ติดขี้ง่ายด้วยพวกปืนพวกนี้นะธนูเขาก็ไม่ได้ตีฮะ ส่วนผมนี่ตีเลยเห็นไหมอันดับ MVP ชัยชนะอันดับ3โหอันดับยศอันดับ2นะอันดับ power อยู่ที่อันดับ15อันดับ power คืออะไร power คือ เหมือนว่าตัวละครคุณเนี่ย มีความแข็งแกร่งมาเท่าไหร่เหมือนเป็น MMR อะไรอย่างเงี้ยแบบ ใส่ของเยอะๆแล้วแบบ เหมือนเป็นการวัดระดับจากไอเทมหรือตัวละครนั่นเองเนี่ยฮะ เรามาดูคนที่2นะฮะ คนนี้จะเป็นคนที่เล่นปืนกล3กระบอกนะครับแปลกกว่าชาวบ้านมากๆนะ skill ที่เขาจะอัพเนี่ยจากที่ผมดูมานะหลายๆคนอัพแบบเขานะคือ heal ขั้น5นะครับ Accelerate Heal ขั้น5แล้วก็ Healing Beacon ขั้น5สำหรับพวกนี้เนี่ยจะมีพลังการ Survival ที่สูงมากนะคือเล่นยังไงก็ตายยากประมาณเนี้ยนะก็ถือว่าค่าเยอะนะแต่ ค่าเยอะไม่เท่าคนเมื่อกี้นะเพราะว่าใช้รอบในการเล่นเยอะมากโห killstreak 24 คน คนนี้ล่ะ35 คนเล่นไปได้ไงวะเนี่ย โอ้โห Kill streak ถือว่าสูงมากนะ40 คน พวกนี้นี่มันไม่ธรรมดาแล้วดิ หรือมันปั๊มวะ <laughs> รู้สึกว่าอยู่กิลด์เดียวกันหรือเปล่าพรีเมียม มันเพื่อนกันนะชัวร์ พรีเมียมนั่นไง มาแก๊งเดียวกันเลยนะ อ่ะก็จะเป็น Accelerate Heal 5 Heal 5 Beacon 5 นะครับ รู้สึกว่าพวกนี้จะเป็นพวกที่เป็นพวกชำนาญช่ำชองในหมู่ ในพื้นที่ 4 นะครับ เรามาเล่นเซิร์ฟไทยนี่โหดมากนะครับ เพราะว่าเขาเล่นมาก่อนอะไรอย่างนี้นะ โอ้พวกนี้นี่น่ากลัวนะครับ อยากจะอยู่กิลด์เดียวกับเขาจังเลย นะไหนดูอย่างนี้คนนี้จะเล่นสายเดียวกับผมนะ คือ เน้นไปทางธนูนะครับ นะดู skill ที่เขาอัพนะ Arrow Shower 5 Shockwave 1นะ Heal 3 Accelerate Heal 5 แล้วก็ Healing Beacon 1 นะครับ Healing Beacon เนี่ย แนะนำว่ายังไงก็ต้องอัพ1ไว้ก่อนนะครับ ตอนขั้นแรกที่เราได้ point มาอัพ1ไปเลย ไม่ต้องไปสนใจอะไร เพราะว่ายังไงก็ต้องใช้นะครับ ถ้าไม่มีนี่เสียชาติเกิด Guardian มากๆนะ ประมาณนี้นะครับก็ดูแล้วประมาณนี้นะแล้วคนที่มันเก่งๆนะเห็นไหม5 5 5นะ อันนี้ยังไม่อัพ Accelerate Heal คนนี้มาแปลกนะ คนนี้มาแปลกที่สุดเท่าที่ผมดูมา เพราะว่า มัน ยังไงเลย เพราะว่า Accelerate Heal เนี่ยเป็น skill ที่ทำให้ยิงแรงขึ้น แต่ว่าคนคนนี้ไม่อัพนะครับ ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นพวกเน้นขยันเล่นมากกว่า เพราะใส่ของแปลกๆอยู่นะเนี่ย นะ เอาว่าผมก็มารีวิวสายอาชีพที่ผมเล่นอยู่หรือคือ Guardian ให้คุณผู้ชมได้ดูนะฮะสำหรับวันนี้ก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อีอี